ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสาธิตการเข้าใช้งานแล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดของตัว Instance ที่เราสร้างไว้ครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักซึ่งในตารางของ Instance นี้นะครับเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีข้อมูลของตัว Instance ที่เราสร้างไว้อยู่เรียบร้อยแล้ว จะเห็น ID ชื่อสถานะนะครับ แล้วก็จะมีการ Action ต่างๆ อย่างที่กดเข้ามาก็จะมีการ View Detail ดูรายละเอียด แล้วก็ Delete ในการลบตัว Instance ในการดูข้อมูลหรือรายละเอียดแล้วก็การเข้าถึงตัว Instance ตัวนี้เนี่ย เราสามารถกดเข้าได้ 2 วิธี อย่างแรกก็คือกดที่ View Detail ตรงนี้นะครับ หลังจากที่กดปุ่ม Action ตรงนี้แล้ว หรือไม่ท่านสามารถกดไปที่ปุ่ม ID หรือตัว Name ตรงนี้ได้เลยครับผม เมื่อกดเข้าไปนะครับ เราจะมาอีกหน้าหนึ่งซึ่งเป็นหน้ารายละเอียดของตัว Instance ทางด้านซ้ายจะมีการบอกชื่อบอกประเภท สถานะต่างๆครับของตัวเซิร์ฟเวอร์ และด้านขวาจะมีแถบ 2 แถบ อย่างแรกก็คือเป็นแถบ Basic Information ซึ่งจะมีข้อมูลของ Access Link อยู่นะครับผม และแถบที่ 2 เป็นแถบ Security นะครับ ซึ่งท่านสามารถ add guest email เข้ามาได้ เพื่อที่จะให้เขาสามารถมี access เข้ามาในตัว Instance ของท่านได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของ Basic Information นะครับ Access Link ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราเอาไว้ใช้เข้าสู่ระบบของเรานั่นเองนะครับ ท่านสามารถ copy Access Link ตัวนี้ หรือว่าสามารถกดที่ปุ่มที่อยู่ด้านขวาได้นะครับ กดปุ๊บมันจะขึ้นแท็บใหม่ ซึ่งจะเป็นการเข้าสู่ตัว Instance ที่เราสร้างไว้ในทันที อย่างที่เห็นตอนนี้ผมได้เข้าไปอยู่ใน Jupyter Notebook เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะอยู่ใน Instance ที่เราสร้างไว้นะครับผม